คุณครู
สวัสดีครับคาบที่แล้วครูเตอร์สอนอะไรไปบ้างครับ
โครงสร้างของกระดูก
ใช่มีกระดูกแกน
มีกระดูกแล้วก็
กระดูกศีรษะ
กระดูกระยาง
อ่ากระดูกศีรษะชื่อว่าอะไรบ้างครับเอาส่วนหน้าส่วนหน้า
หน้า
ส่วนหน้า เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
ชื่ออะไรคะ อ่านไม่ออกค่ะครู
ชื่อเดี๋ยวอ่านเองมา
front
Frontal
อ่า frontal bone ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตรงนี้อ่ะตรงกลาง พา
Parietal
parietal ด้านหลังอ่ะ
ด้านหลังเหรอท้ายทอยใช่ไหมคะ
yes
Occipital
โอเคแล้วก็ตรงนี้อ่ะ
ตรงไหนคะด้านซ้ายด้านขวา
ไม่ออก
ด้านข้างเหรอ
ด้านข้าง yes
Sphenoid ไม่รู้อ่ะ
เป็นพี่น้อยหรือเปล่า
Sphenoid เออ sphenoid
temporal ป่ะ
อะไรกระดูกข้าง
อ่า
อยู่ด้านหู
temporal bone
แล้วชี้ตรงนี้ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะแล้วอยู่ที่เดียวกันไหม
แล้ว แล้วไม่ใช่ครูข้างๆคือตรงนี้หูอยู่ด้านหลัง
อ๋อโอเคแล้วตรงนี้อ่ะในจมูก
ในจมูกเหรอ
Nose
อันนี้อันนี้
แอดแอดอะไร
แอคทีฟ
Ethmoid ethmoid นอย
ethmoid
มอย
เออเนาะสองพยางค์
มอย ethmoid
อ่า
อันนั้น
ต่อจากเรื่องที่ครูเตอร์สอนก็คือสมองใช่ไหม
ใช่
อ่าสมองแล้วก็เชื่อมโยงกับกระดูกสันหลังใช่ไหมครับ
ครับ
กระดูกสันหลังก็จะเชื่อมต่อกับสมอง กระดูกสันหลังมีหน้าที่อะไรบ้างครับ
มี
ยึดร่างกายเรา
อ่าแล้วก็ช่วยอะไรอีก
เอ่อทำให้เราสามารถยืนตัวตรงได้
อ่าช่วยในการทรงตัว
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ
เซลล์ประสาทไหม
อ่าใช่
อ่า
สมองจะสั่งการมาทางเส้นประสาทลงมาสู่
ไป
กระดูกสันหลัง
แล้วครูมีแต่กระดูกสันหลังครูไม่มีสมองให้หนูเห็น
นี่เราสมองอยู่ตรงนี้
อ๋อให้จินตนาการเอาครูคะสีคืออะไรอ่ะ
แล้ว อ่าตรงนี้เห็นแล้วยังครับ Atlas เอส หก แล้วก็ ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ถึง ซี เจ็ด อันนี้ก็คือ cervical cervical คือเป็นกระดูกส่วนคอตรงนี้เจ็ดชิ้น และตรงนี้ thoracic thoracic เป็น ที เอช ที หนึ่งถึงสิบสองเป็นส่วนหลังควบคุมการทำงานส่วนหลัง แล้วก็อันนี้ lumbar lumbar มีห้าชิ้น แล้วตรงนี้เป็น sacrum ตรงที่อยู่ตรงกลางเราอะส่วนที่เป็นปีกเห็นใน anatomy ไหม
ครูอย่าชี้ตรงนี้สิ เคยเห็น
ที่เป็นปีกอ่าตรงนั้นเรียกว่า pubis และตรงกลางเรียกว่า sacrum และส่วนของตรงนี้ที่ยื่นออกมาที่หลังก็คือ coccyx มันเหมือนกระดูกลิงมนุษย์คนเราวิวัฒนาวิวัฒนาการมาจากลิงมันมี coccyx แต่ว่าลิงมันมีหาง
ใช่เรามีหำ
อ่าเข้าใจไหม
ใช่
อันนี้ดูรูปนี้
มันคือที่มันเป็นแข็ง
อ่านี่เห็นยัง มันเชื่อมต่อกัน ระหว่างสมองลงมาสู่ไขสันหลัง
เอเลนเยเกอร์
แล้วก็นี่ถ้าเราดึงออกใช่ไหม อันนี้ไขสันหลัง
ดูไปเลย
ไขสันหลังจะจะบรรจุอยู่ในกระดูกสันหลังอีกทีนึงเป็นไขสันหลัง
มันทำหน้าที่อะไรคะ
ถ้าเราดึงออกมาปุ๊บมันเหมือนเป็นรากเอง เรียกว่าเส้นประสาทที่เหลือ อะไรอ่ะ กระดูกสันหลังก็มีหน้าที่ปกป้องไขสันหลัง
แล้วไขสันหลังมีหน้าที่อะไรคะ
ไขสันหลังก็มีหน้าที่อ่า
อ่า
เนี่ย
อ่า
รับความ <laughs> สมองสั่งการมาใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
อ่าแล้ว ผ่านเส้นประสาท
ผมถามไขสันผมถามน้ำนี่ไขสันหลังหรือเปล่า
อันนี้ ผ่านเส้นประสาทปุ๊บลงมาสู่ไขสันหลังไขสันหลังก็ก็จะก็จะประกอบไปด้วยเส้นประสาทปมประสาท อะไรแบบนี้ แล้วก็มันจะสั่งการแล้วแต่เมื่อกระดูกส่วนนี้หรือว่าส่วนนี้หักแบบ injury นะหักปุ๊บ อาจจะเป็น มือแขนขวาทำงานไม่ได้ หรือส่วนนี้อาจจะเป็นขาทำงานไม่ได้ไปเลย เพราะฉะนั้น เขา แบบ สำคัญมาก
คุณเกี่ยวอะไรคะ
อันนี้คือกระดูกก้นกบก็คืออะไรเมื่อกี้
ตูด
หาง
เรียกว่า
หาง
คอก coccyx
ไข่ ใหญ่
coccyx ใช่ไหม
คอกเทล
เมื่อกี้ที่เป็นหาง
ใช่
ใช่ก๊อกซี่
นี่ เคยได้ยินคำว่า หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
อ๋อที่คนแก่ชอบเป็นใช่
เคยยิน
ใช่
ไหม
นี่แหละ
ในหมอนอ่ะ
นี่เส้นเส้นประสาท นี่เส้นประสาทนี่ nerve root
ในหมอน
นี่เส้นประสาทนี่มันเป็นหมอนอยู่นะนี่ นี่คือเยี่ยมันจะรองอยู่แบบนี้กระดูกแล้วจะมีหมอน มีหมอน
แล้วมันทับ
รองอยู่เป็นชั้นอ่า
มันเวลามัน
มันจะไม่ให้กระทบกัน
มากันลอง
ใช่ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นไขสันหลัง
แล้วมันทับเบื่อคะครูแล้วมันทับยังไงอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนอะครู
อะไร
ทับได้ไงคะ
เอามันทับอยู่ในวิวของเรา
ไม่ก็ อธิบายในรูปสี่
เคยยัง
มันทับมันทับได้ยังไง
ก็มันมาเป็นธรรมชาติอยู่แล้วจ้า
แล้วแล้วทางนั้นทุกคนก็โดนทับสิ
Yes
แล้วทำไมเราไม่ติดล่ะ
มันไม่เจ็บเลยเพราะมันมีดิสหมอนรองกระดูกอยู่
ไม่ใช่ที่เขาบอกว่าเป็นหมอนหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอ่ะ
อ่าใช่อันนี้ก็คือไอ้ตรงนี้จะเสื่อม แล้วกระดูกมันจะชนกันตรงนี้มันจะมีเส้นประสาทอยู่มันชน
อ๋อแล้วก็คือเป็นสาเหตุใช่ไหม
ใช่
ที่ต้องการคำตอบเลยนะ
ไม่หา
นะคะอาจารย์
นาทีเหรอ เลยอะไรนี้
แล้วครูจะเข้าไปดูทำไม
ก็เผื่อ
ครูกดอะไรนะย้อนกลับนะ วนกลับเหรอ
นี่ coccyx
ครูว่าอะไรเขียนต้องตัดกัน
เป็น
อธิบายสิ
อ่านี่ดูรูปนี้นะ อันนี้ก็คือ ไขสันหลัง นี่ไขสันหลัง แล้วก็ช่องกระดูกเรามันจะกลวงอยู่ ตรงนี้แหละ นี่ส่วนนี้ส่วนนี้กับตรงนี้มันเป็นเส้นประสาทเป็น nerve root
ทั้งหมดนั้นมันคืออะไร
ไขสันหลังกระดูกสันหลัง
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ที่แบบ ที่หลังของเรา
อยู่ที่หลัง
เห็นไหมนี่ที่หลังเป็นเป็นยาว
ไม่เห็น
ต่อเสื้อ
ๆเออต่อเสื้อเดี๋ยว ทุกคนก็จะมี แล้วถ้าเหมือนคนที่เป็น สภาวะแบบ scoliosis รู้จักไหม
ไม่
scoliosis ก็คือกระดูกสันหลังคด
อ๋อ
ที่เขาอยู่เดินอยู่แบบนี้เอียงเอียงแบบนี้เวลาเขาเดินเป็นรูปแบบนี้ เกิดจากนี่กระดูกสันหลังนี่ของคนเราจะอยู่แบบนี้นะแล้วของเขาของเขาก็จะอยู่แบบนี้ เขาจะทรงตัวยากหน่อย
ลอง
นี่เบื่อ
เดี๋ยว จดจดในสมุดก็ได้
อะไรอ่ะ
เขียนว่า กระดูกสันหลัง
จริงๆค่ะ อยู่ในที่
แล้วต่อไปภาษาอังกฤษเหรอ
แล้วก็ เดี๋ยวจดเลย
ป้าหลบ ป้ารูปไหม
ไม่ต้องไม่ต้องจดอันนี้ cervical
เก็บไว้ไม่กี่ชิ้น
cervical spine ซีหนึ่งถึงเจ็ด
เขียนว่า C หนึ่ง G
เออเออ
C เจ็ด
นี่
มีอะไร
มีเจ็ดชิ้นไง
ไม่ใช่
อะไรนะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
อะไรอ่ะ นี่ cervical เป็น กระดูกส่วนคอบริเวณคอ
ส่วนโค
อ่ากระดูกบริเวณส่วนคอ เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
อันนี้อย่างอันนี้ได้ไหม
นี่ E R
นี่ล่างนะใช่ใช่ใช่ yes
ใช่แล้ว
คุยไหมนี่ว่าแล้ว จะได้เข้าใจได้ไง
กระดูกส่วนคอใช่ไหม
ส่วนคอ
วาดยากจัง
E R S E R V I C A L C L
เขียนอังกฤษด้วย
ไม่ C R เออใช่ใช่
เขียนว่า C หนึ่งถึง C เจ็ด แล้วก็ ช่องที่สองเขียนว่า thoracic spine เพื่อกระดูกส่วนอก มี T หนึ่งถึง สิบสอง
V I
กระดูกแต่ละอันมันจะมีความสำคัญต่อร่างกายใช่ไหม
L C หนึ่ง
มัน ส่วนนี้กับส่วนเนี้ยต้องหักเขียนว่าโครงหัก
กูเล่าอีกได้ไหม
atlas กับ axis ฮะ
โอเค
อะไร
นี่แหละ
thoracic เขียนยัง
ครูไออันสีน้ำเงินกระดูกส่วนไหน
ส่วนอก
ส่วนอกเหรอ
มันลำต้นมันเป็น
ดังนั้นดาววีซ่าสถานที่แต่ละห้อง เมื่อสถานที่นี้มันก็คือโดนสามข้างล่าง
Lumbar
เอาละบ้า
lumbar spine เขียนว่ากระดูกส่วนเอว
Cervical อ่านว่าอะไรสเปน สเปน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 หรือว่าสเปนสเปน
อันนี้สภาพมันไม่เกี่ยวกับ
ทีหนึ่งถึงที
แล้วสิ
ทีหนึ่งถึงทีเอ็ดเหรอ
ใช่
ทีสิบสอง
สิบสอง ส่วนอกมีสิบสองชิ้น ก็จะจำแบบเจ็ดโมงเช้า
ที่ตลกกับการการเรียน
อ่า
ไม่อะถ้า
เจ็ดโมงเช้าแล้วก็ สิบสองตอนเที่ยงห้าโมงเย็น
จำหมดเลยนะครู
ครูสีเหลืองส่วนไหนส่วน
สีเหลืองส่วนเอวครับ ลัมบ้า
อะไรหนึ่งหนึ่งเหรอนั่น
อะไรนะ
หนึ่งใช่ไหม
L หนึ่ง
L
L หนึ่ง L สอง L สี่ L ห้า
แล้วสีเขียวนั่นเขียนใช่ไหม
E E คืออะไร
นั่นเขียนได้ที่สครับกับคอฟฟี่
เขียนเขียนเขียนสีแดงหรือสีเหลือง
ก็
เรื่องอะไรเอง
ทำอะไรก็ว่า ต้องทำอะไร โอเค
ไม่ต้องเขียนตามสีพอ
สีเขียว สีเขียวแปลว่าอะไร
เขียนไปแล้วสีเขียวคืออะไร
ไม่ต้องเขียนเขียนไปเลย
คืออะไร
sacrum
ว่า
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นส่วนกระดูกกลาง
เอว
เออ ตรงนี้มันเป็นปีกใช่ไหมเคยเห็นไอ้รูป anatomy นะคือปีกขึ้นมาแล้วส่วนตรงกลางเขาเรียกว่า sacrum
ส่วนกลางเหรอ
sacrum
แล้วสีไอ้นั้นน่ะม่วงๆอ่ะ
สีม่วงๆ coccyx
คือส่วนไหน
เป็นกระดูกก้นกบ
เลยนะ
ก้นกบ
หก ลงมาล่ะ
ที่ เรียกว่าส่วนข้างเอวได้ไหม
ไม่ใช่ส่วนข้างเอวเรียกว่า pubic
ไม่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 จำได้ไงจำได้อยู่ตรง
กลาง ส่วนเอว
นี่ตรงนี้เห็นไหมนี่ ตรงนี้เรียกว่า pubic แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเรียกว่า sacrum อะไรครับ
เจออะไร
นี่เหรอ
อะไรอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
สีเขียว sacrum
ไม่ใช่มัน สีเขียวเขียนว่าอะไรนะ
Sacrum
เอวกลางอะไรไม่รู้
sacrum ไม่ต้องเขียน เขียนว่า sacrum อย่างเดียวแล้ว coccyx
ก้นกบใช่ไหม
นี่เขียนนั่นแหละ ที่เป็นสีเขียวคือหนึ่งชิ้นใช่ไหม
ใช่นี่ใหญ่ๆไม่ต้องเขียน
แนว
ก้นกบก็หนึ่งชิ้นไหม
แนวนี่จะชิ้นก็กี่อัน
เดี๋ยวมันจะมีรูปอยู่รูปหนึ่งมันเขาจะบอกเลยว่า ซี หนึ่งเนี่ยควบคุมการทำงานส่วนไหนถึงส่วนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งให้นะ ใครครับ
โอเค
อ่าแล้วก็
ภาพเหรอ
เดี๋ยว
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวส่งให้ขากลับไปศึกษาเพิ่มเติม
ไปไหน
นี่กัน ปีหน้า โอเคเดี๋ยวเขียนคำถามเลย คำถาม คำถาม กระดูกสันหลัง
ได้
ข้อเดียวนะ
คำถามกระดูกสันหลังไหม
ได้ ถามเลย
อ่า
สลังผีซี่
เออ นักเรียนคิดว่า
อ่านี่ครับ
กระดูกสันหลัง มีความสำคัญ กับร่างกายเราอย่างไรบ้าง อ่าตอบเลย เมื่อกี้บอกไปแล้วนะ ว่ากระดูกสันหลังมีหน้าที่อะไรบ้าง
ช่วยในการทรงตัว
กระดูกสันหลังกับสมองเนี่ยเป็นระบบประสาทส่วนรับ ส่วนกลางใช่ไหม อ่า อะไรนะ
ช่วยในการทรงตัว
อะไรนะ
อะไรอะไร อะไรสั่งการ อยู่กันเมื่อไร แค่นี้ก็พอแล้วพอเดี๋ยว
ข้อเดียวตอบเลย
ตอบแล้ว
เสร็จแล้วครูแม็กส่งไหม
ส่งเลยแต่นักเรียน
จบใช่ไหม ฮะ แค่ก็พอแล้ว
มีแค่นี้เหรอ
โอเคนี้
สันหลังกับไขสันหลังไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ไขสันหลัง
อ้าว
อะไรคะคุณแม็ก
คุณเออบอกไหมว่ากระดูก ในร่างกายของเรามีทั้งหมดกี่ชิ้น
มีทั้งหมด
มี สองร้อยหกชิ้น
สองร้อยหกชิ้น
สองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยหก
หกชิ้น
ชิ้นถูกต้องแล้วกล้ามเนื้อล่ะ
ประกอบด้วยกระดูกแกนแปดสิบ
หรือระยางร้อยยี่สิบ
ถูกต้อง
แล้ว กล้ามเนื้อคุณได้บอกไหม
กล้ามเนื้อไม่บอกค่ะไม่บอก
กี่มัด
ไม่บอก
กล้ามเนื้อมีทั้งหมดเจ็ดร้อยเก้าสิบสองมัด เจ็ดร้อยเก้าสิบสองมัด
มีไขมันหนึ่งพันมัด
ตอนนี้คุณได้ได้สอนกระดูกอะไรไปบ้างแล้ว
กระดูกแกนกระดูกระยางกระดูกศีรษะ
กระดูกแกนตรงไหน
ส่วนบนหมดเลย
แกน
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
กระดูกระยางล่ะ
ด้านล่างหมดเลย
ด้านล่างด้านล่างแล้วก็แขนขา
กี่มัดนะ
ส่วนที่ยื่นออกไปใช่ไหม
เท่านี้ ใช่
ใช่
เฉลี่ยเฉลี่ยความ
อะไรนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบสองมัด
วันที่นาทีเจ็ดร้อยเก้าสิบสองมัด
อ่าตรงนี้ มีกระดูกกี่ชิ้น
ตรงไหน
สอง
สอง
สองชิ้นนี้ ชิ้นที่ติดกับนิ้วก้อยเรียกว่า
ก้อยเข่า
ไม่ใช่ ulna
เอาหน้า
ulna เรียกว่าตรงนี้ก็คือ radius ที่ติดกับนิ้วโป้ง
ก็รู้แค่นี้นะ
แล้วตรงนี้มีกี่ชิ้นบริเวณ
ห้าชิ้น
ฝ่ามือ
ห้าชิ้น
มีหลายหลายชิ้น
มีกี่ชิ้นอ่ะ
มี
ยี่สิบชิ้น
ชิ้นเดียว
แปดชิ้น
ดูถือว่าเป็นชิ้น
แปดชิ้น
ก็มันจะมี
อะไร
ไม่รู้
นี่เขาเรียกว่าที่บริเวณฝ่ามือเขาเรียกว่า metacarpal ทั้งหมดเลย
มี
อันนี้ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมนี่จอยเป็นข้อต่อ
จอย
อ่า จอย
จอย
มีจอย
มีจอยอ่ะส่วนนี้หัวเข่า
มีด้วยเหรอ
มีจอย
มีจอยมี
ออมี
มีเข่า K N W E มีจอยเข่า แล้วนี้วิจอย เดี๋ยว นี่จอยนี่จอย
จอย
คนละเล่น
นี่ shoulder joint
ครูส่งได้อีกไหม ส่งงานไม่เปิดได้หรอ เพื่อนโลกเมื่อกี้เพื่อนมึงมาไง
เออ
มาแต่นอนโต
คุณครูไปสอนโรงเรียนไหนคะ
อะไรครับ
ไปสอนโรงเรียนไหนถ้าบรรจุ
ไม่ต้น
ถ้าอาจารย์เห็นนะคะ คุณฝึกมาแล้วมีความตั้งใจ ไม่เพลงเหรอ
เออแบบนี้
ที่หยุดคลิปได้แล้วมั้ง
ลูกกันนะที่ตัวก็อย่างนี้แล้วเลยลูก
สามสิบสามสิบนาทีจะจะเผาถูกอาจารย์ให้ทำไหม ไม่ได้ขนาดคุณทำไมเลย
ได้ไหมเดี๋ยววัน
ไม่ทำอะไรเลยครับ
นักเรียนมีอะไรจะถามคุณครูไหมครับ
ไม่ค่ะ
วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนทุกคนบอกฉันครับ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู
แม่จะโปรมกันนะ
ได้อีกคนเปรตเจ็ดเมนไอ้เปรตไอ้กอน
ได้ด่าใคร
ครูมันได้